สวัสดีจ้าเช้านี้แม่รัฐก็อยู่ที่ปลายแหลมสะพานหิน มาออกกำลังกายเสร็จก็ มาเดิน เดินชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลย น้ำลงเยอะวันนี้ นกเต็มเลยนู่นนก นกตัวสีขาวๆเต็มเลยเขาหาอาหารหาปลาหาปู หาหอยช่วงน้ำลง อีกา เดินเล่นก่อน ออกกำลังกายวิ่งได้หกกิโล พอวิ่งเสร็จก็บริหารส่วนต่างๆ บริหารขาก้นเอวเงี้ย จะได้มีแรงทำงาน เมื่อคืนก็ตื่นขึ้นมาทำข้าวกล่องส่งเหมือนเดิม ตื่นแต่ตีสองครึ่ง พอส่งข้าวเสร็จก็มาวิ่งออกกำลังกาย โอ้ยพระอาทิตย์มุมนี้ก็สวย พาเพื่อนๆชมวิวนะคะ สวยมากเลยมุมนี้ พาเพื่อนๆเดินชมวิวยามเช้า จะเข้าบ้านไปดูสวนผักเราต่อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกับแม่รัฐใหม่ สวัสดีจ้า